นี่ครับเป็นกับดักสัตว์นะครับ
เนี่ยวิถีชีวิตเขาเนี่ย
เขาเรียกอะไร
ดักเสือ
เขาเรียกจันไหมเขาเรียกอะไร
หมูก็ได้
อันนี้คุณลุงกำลังจะแสดงวิธีการ กลไกของตัวดักสัตว์นะครับ
ภูมิปัญญาชาวบ้านเนาะ
ครับผม
ดักเสือก็เอาสาวๆเข้าไป
ก็น่าจะเป็น ย่อส่วนลงมานะครับแต่ถ้าเป็นดักเสือจริงๆเนี่ยคงจะใหญ่กว่านี้นะครับ โดยเฉพาะทางเข้า
เสือก็ประมาณนี้
อันนี้วิธีการทำนะครับ นี่คือกลไก
โน่นทีนี้ยิงเลยอ่ะ
นี่ยืนี่มาใส่นี่บัวนี่
อันนี้ไปนู่น
เสียบเลย
อันนี้ถือนี่เขาปูมา
อ๋อตัวนั้นคือตัวที่มันเดินผ่าน ใช่ไหมครับ
นี่ปูมาแล้วนี่
เดินผ่านตรงโน้น
เอาไม้นี่อยู่นี่สีเจือนี่
ทดลองดูนะครับ
นี่
ปุ๊บนี่เห็นไหม
เสียบใช่เลย เสียบใช่ทะลุเลย
ครับใครจะนำกลไกนี้ไปดักสามีที่บ้านก็ไม่สงวนลิขสิทธิ์นะครับ
ครับ
สามีกลับดึกนี่โดนเลยนะครับ เอาไปทำที่ประตูบ้านนะครับ แต่ว่าเปลี่ยนตรงนั้นน่ะเป็นสากกระเบือก็ได้นะครับตรงนั้นนะครับ อันนี้เป็นธนูนะครับเป็นธนูเป็นหน้าไม้ใช่ไหม
อันนี้โน
อ๋อดักนก
นี่ฮะ นี่ฮะ
ครับ
มาตามาตาจับมันไหน
มันต้องจับตรงไหนนะ จับตรงนั้น ดูครับ ตอนนี้ นกบินมาแล้วปุ๊บจับ นี่ เรียบร้อยนะครับ
นี่ฮะ
ล็อกคอเลย
ล็อกคอ
ครับผมยังอยู่ที่หมู่บ้านชาวเขา เผ่าอีก้อนะครับตอนนี้เขาเลี้ยงหมูป่าไว้นะครับเห็นไหมครับ ส่วนมากหมูที่นี่ก็จะเป็นหมูสีดำนะครับ ทุกวันนี้มีการพัฒนาแล้วนะครับ เพราะว่ามีการเลี้ยงสัตว์เพื่อทำเป็นอาหารนะครับ ซึ่งสมัยก่อนเนี่ยเขาไม่มีตลาดนะครับ ก็ต้อง ไปหาดักสัตว์ตามป่า ดูเป็นสีสันดูเป็นวิถีชีวิตนะครับ ไม่ใช่ความโหดร้าย พูดภาษาอาคาใช่ ครับครับเชิญครับ การตีมีด นะครับ เขาโชว์การตีมีดให้เราดู เอามาเผาไฟก่อนให้เหล็กมันอ่อน ใช่ไหมครับ แล้วก็เอาไปตีขึ้นรูป เนี่ยครับหมู่บ้านแห่งนี้นะครับเขาก็จะมีการ ทำถนนขึ้นมาอย่างดีแล้วนะครับ ที่นี่คือหมู่บ้านอาคาครับ
ท่านผอ.ดูนี้ผ่านไหมเนี่ย ถนนผ่านไหม ทำไมตัดจอยแบบนี้ ถ้าเป็นเรื่องปวดหัวตายนั่นถ้าเป็นบ้านนะ <laughs> แต่ที่นี่ผ่านแล้วนะ
นี่เขาจะทำ ไม้กวาดนะครับ นะ ไม้กวาด อันนี้เขาเรียกว่าดอกอะไรครับ
อันไหน
นี่
อันนี้ดอกไม้กวาดไง
ดอกไม้กวาด
ค่ะ
อ๋อเรียกดอกไม้กวาดเลย
อ่า
โอ้ต้องการบอก
ไม่ทำขาย
บ้านผมเรียกฟอยรู้จักฟอยไหม
กวาดไหน
ฟอย
อ๋อไม่รู้จักฮะ
ก็คือไม้กวาดนั่นแหละแต่ว่าเราเรียกคนละภาษาเฉยๆ
อ๋อเหรอ
ครับ
แต่อาคามายาช่อค่ะ
อะไรนะ
อาคายาช่อ
ยับเชาะ
เออ
อ๋อยับเชาะ
อันนี้แขม
ยับเชาะฟอยไม้กวาดก็คืออันเดียวกันนั่นแหละเนาะ
อ๋อ
โอ้เยอะจังเลยนะริมถนนขึ้นมาเนี่ยแขม
โอเคครับ ครับผมยังอยู่ที่หมู่บ้านชาวเขา เผ่าอีก้อนะครับ ตอนนี้เขาเลี้ยงหมูป่าไว้นะครับ เห็นไหมครับ ส่วนมากหมูที่นี่ก็จะเป็นหมูสีดำนะครับ ทุกวันนี้มีการพัฒนาแล้วนะครับ เพราะว่ามีการเลี้ยงสัตว์เพื่อทำเป็นอาหารนะครับ ซึ่งสมัยก่อนเนี่ยเขาไม่มีตลาดนะครับ ก็ต้อง ไปหาดักสัตว์ตามป่า ดูเป็นสีสันดูเป็นวิถีชีวิตนะครับ ไม่ใช่ความโหดร้าย นะครับเขากำลังแสดงให้เราดูนะครับนี่คือเป็นวัฒนธรรมเป็นการแสดงงานรื่นเริงของคนที่นี่นะครับ
ไป รู้ไป